สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาดูรถเกี่ยวข้าว ตู้แอร์ตู้ปรับอากาศนะครับ ในเครือของ บอยเจริญการช่างครับผม สวยงามมากครับ ตัวนี้ เลดเกือบทั้งคันนะ เลดเกือบทั้งคันเลย มาอยู่ที่บุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วครับ บอยเจริญนี่เพิ่งโด่งดังในวงการรถเกี่ยว ไม่กี่ปีนะครับโอ้โหทำรถได้สวยมาก นี่ครับ รถเกี่ยวคันนี้นี่ ออกมา ลงได้ยังไม่ถึงเดือนนะมั้ง
มาได้ประมาณอาทิตย์กว่า
มาได้ประมาณอาทิตย์กว่าครับ โอ้โห มองแต่ไกลนี่ จี๊ดจ๊าดบาดตาเลยครับ บอยเจริญการช่างอยู่ไหนพี่บอยเจริญการช่าง
นครปฐมบางเลน
อยู่นครปฐม นะครับ อ๋อ คันนี้นี่ ไปบิ้วมาใหม่ใช่พี่
คือว่า
อ๋อสวัสดีพี่เอ้าสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้ สวัสดีครับ เป็นใช้ก้อนเดิม
โชเฟอร์ ก็เดิม
เครื่องเดิม
อ๋อ
แล้วก็แม่ปั๊มเดิม ที่เหลือก็เขาเผาใหม่หมดเลย
โอ้นี่นะ อ่ะตรงไหนบ้างพี่เดี๋ยวดูหน่อย ก้อนเดิม
ครับ
ช่วงล่างเนาะ
ครับช่วงล่างก้อนตัวเดินอย่างเดียว
แล้วเฟรมเดิมไหมพี่
เฟรมใหม่
เฟรมใหม่
ครับ
ก้อนเดิมปั๊มเดิม
ครับ
นอกนั้นเป็นของ บอยเจริญหมดเลยเนาะ
ครับผม
โอ้โหคือเอาก้อนเอาอะไรของรถเกี่ยวที่ใช้อยู่เดิมๆไปเปลี่ยนใหม่โอ้โห คันนี้สุดจัดเลยทีเดียว ตัวนี้นี่ เครื่องยนต์เหรอพี่เดิมไหม
เครื่องยนต์เดิม ครับ
เครื่องยนต์เดิมครับ มีเครื่องยนต์มีช่วงล่างแล้วก็ประหยัดตังค์ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
บอยเจริญอันนี้เป็นของปีไหนเนี่ย
อันนี้เป็นปี 2021แหละ
2021ใช่ไหม
ครับ
ใหม่เรียกว่าใหม่ล่าสุดเลยครับ
ครับไม่ล่าสุด
โอ้สำคัญก็คือนี่ครับระบบ ปรับอากาศ ใหญ่เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ มาตรฐานความปลอดภัย สามารถนั่งได้กี่คนพี่นี่
อันนั้นทำไว้นั่งคนเดียวแหละ
ทำไว้นั่งคนเดียวนะ
คนอื่นก็ไปเกะกะ
อ๋อนี่พี่ชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้ว
จิมจิม
ฮะ
จิม
พี่จิมนะครับพี่จิมอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ครับ อยู่ลาดลีครับ
อยู่ราชบุรีแต่ทีนี้มาเกี่ยวขับรถเกี่ยวที่นี่นานแล้ว
ครับ ครับ ประมาณ6-7 ปีละ
มาอยู่ที่บุรีรัมย์ 6-7 ปีครับเดิมทีก็ไม่ได้ขับคันแบบนี้เนาะ
ครับ
มาซ่อมมาอะไรจน <coughs> ถูกใจเจ้าของรถออก บิ้วใหม่ให้เลยเอาใหม่เลย
ใช่
ให้ตู้แอร์ด้วยครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นเลดด้วยป่ะเนี่ยราวเนี่ย
เลทครับเลท
ราวเลดด้วยครับ สวยสวย
ตัวท็อปตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลยใช่ไหมนี่
ครับ
ดูดิ อันนี้ก็น่าจะเลดไหมเลดไหม
น่าจะเป็นชุด
ชุบไหม หน้ากว้างของรถเกี่ยวคันนี้ก็2 เมตร
ครับ
90ครับ2 เมตร 90งามงามเลยพี่น้อง ของบอยเจริญนี่ จะเป็นเอกลักษณ์ของบอยเลยเนาะ
ครับ
เอาสเปคตู้เท่าไหร่พี่
ตู้
ตู้อยู่ที่
ฟุต
6 ฟุตใช่ไหม6 ฟุตปาก2 เมตร 9โอ้โห แบบนี้คล่องเลยครับ
ปากเล็กตู้ใหญ่
ตั้งแต่เอามานี่รู้สึกว่ายังไม่ได้ เกี่ยวเลยนะ
ยังครับวันสองวันนี้
ยังไม่ได้เกี่ยวเลยน่าจะวันสองวันเดี๋ยว คงจะได้ ยนโฉมของ รถเกี่ยวข้าวบอยเจริญยนต์ นะบอยเจริญการช่าง
ครับ
นะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดู เกลียว ตัวนี้เป็นเกลียวรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
น่าจะเป็นเกลียวดันตลอดแล้ว
ครับผม
จะไม่มีผุดโผล่แล้วครับเกลียวตัวนี้ เลดอีกนะ
ค่ายดีนะตัวนี้ก็ทำค่ายดีมาก
ขายดีมากครับโอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นี่ครับอันนี้อะไรพี่เนี่ยเป็นระบบอะไร
ไอ อันนี้เป็นระบบ สับสายพาน สับสายพานเปลี่ยนร่องได้
อ๋อง่ายเลยเนาะ
ครับผม
ระบบแบบนี้นี่
ครับใช่
บึ๊บ
อันนี้คือสไตล์ครับ
สไตล์บอยเจริญเลยครับเป็นแบบนี้สบายเนาะ
ครับผม
เราไม่ต้องกดเหมือนทุกครั้งที่เราเคยใช้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับมีตัว กาดกันข้าวพันตัว ชุดไอ้เราพาด้วยนะครับ โอ้เลดมากเลดเกือบทั้งตู้เลยนะ
ครับ
มีเหล็กก็เหล็ก
ตอนแรกตอนแรกเขาก็จะให้เอาโครงเลส ทีนี้เรากลัวใช้งานแล้วมันจะแตกแตกแล้วมัน
ไม่แข็งแรง
อยู่ยากครับมันอยู่ยากมันจะแตกไปเรื่อย
เชื่อมยาก อ๋อ แสดงว่าทางบริษัทเขาก็ทำเลดได้ใช่ไหมโครงเนี่ย
ครับ ได้ได้แล้วแต่เราจะสั่ง
โอ้โห ช่วงล่างนี่เรานำนี่ กี่นิ้วนี่
20
20ครับ
ครับลูกเลือดเป็ดลูก
ตัวสเตอร์ล่ะ
สเตอร์ขี้ฟันนะจะไม่ได้แล้ว
เดิมสเตอร์เดิมนะพี่เนาะ
ของเดิมเล็กกว่านี้
ของ เดิมเล็กกันนี้ใช่ไหม
ครับของเดิมเป็นล้อน้ำ18
อ๋อ ของเดิมล้อนำ18ครับ
ล้อเรือ10ลูก
48 ข้อครับพี่น้อง48 ข้อนี่ถือว่ามาตรฐาน ช่วงล่างนี่สูงเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่กล่องเครื่องมือ โอ้โหเลนด้วย โอ้ กล่องเครื่องมือ มาดูบ้านท้ายของ รถคันนี้หน่อย บั้นท้ายเขานี่ สุดจัดเลยทีเดียว เอ๊ะพอฟังเสียงได้ไหมนี่ ฟังเสียงได้เปล่า
ฟังเสียงได้ไหม
ฟังเพลงด้วย
ได้พี่
ฟังเพลงด้วย
ได้เดี๋ยว
โอ้โหอันนี้เครื่องอะไรพี่เครื่อง
ดึมๆเลย
J1
J1
ครับเครื่องเดิม
ฮีโน่ J1 เครื่องเดิมครับ เครื่องเดิมแล้วก็เอาไป จับใหม่ครับ นี่ มอเตอร์เดิมไหมพี่
มอเตอร์ใหม่ของเดิมเป็นโค
อันนี้ของอะไร
อันนี้ของ อะไรไคบ้าอะไร
คายาบ้าป่ะ โอ้โหครับ เทอร์โบดี บอยเจริญการช่างครับเทอร์โบเขานี่สวยมากครับผม โอ้ ใครได้ขับคันนี้นี่เย็นสบายครับ ก็คนขับก็คนเดิมครับคนขับ ก็เคยขับแบบธรรมดาครับที่เจ้าของก็เห็นใจ จัดตู้แอร์ให้เลย <laughs> จัดตู้แอร์ให้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูระบบภายในนะครับ พาชมระบบภายนอกก่อน ว่าบอยเจริญนี่มีอะไรมาใหม่ๆไหม นี่ครับหม้อน้ำนี่ยิงเลเซอร์เป็น ลวดลายพญาอินทรี ตอกชื่อบอยเจริญการช่าง นี่ครับ หัวใจของ ความเย็นนะครับอยู่ตรงนี้ ตัวปั่นแอร์ นี่ เดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียงกันครับ บอยเจริญการช่าง ระบบ แตรลม ใหม่ๆเลยครับใหม่ๆเลย นี่ ช่วงล่างนี่ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูข้างบนหน่อยก่อนที่จะได้ฟัง น้ำเสียงของเจ้า รถเกี่ยวข้าวบอยเจริญการช่างครับ โอ้โหนี่มีบันไดขึ้นครับเดี๋ยวเรามาดู รถใหม่แกะกล่อง ว่าจะงาม ซ้ำใดนะครับ โอ้เลดยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย ของใหม่เลย ฟิลเลอร์
อ่ะ
เอาไปยังไงพี่
ให้พี่ถ่ายข้างในก่อน
มี เอาดูภายในก่อนดูภายในก่อนมีอะไรบ้าง
ครับผม
โอ้โหนี่มาเลยก็มีจอเลยครับมอนิเตอร์ตัวนี้มีอะไรบ้างพี่
มีซ่องข้าง ซ่องยุ้งข้าวข้างบน
อ๋อ
แล้วก็ซ่องสายพานฝั่งซ้าย
นี่นะ มอนิเตอร์ครับ นี่คือภายในครับ โอ้โหตัวจับนี่ครับสุดยอดวัยรุ่นมากครับ โอ้เจ๋วมากเลยครับนี่ ภายในมีเครื่องเสียงด้วยพี่ เครื่องเสียงนี่เปิดนี่ดังเลยนี่
ดังครับ
โอ้โหเครื่องเสียงมีทุกอย่างเลยบลูทูธ USB นี่รีโมทอะไรเยอะใช่พี่
อ๋อรีโมทเขาให้มานั่นแหละ
รีโมทควบคุมระบบเหรอ
ให้มาคือว่าเวลา เนี่ยรีโมทไอ้เครื่องเสียงนี่แหละ
อ๋อ
คือว่าเวลานั้นเพื่อมันทานหมดหรือว่าอะไรมัน เราก็
โอ้ทีมงานนี่ FC <laughs> โอ้โห เอาพี่ขึ้นเลยเดี๋ยวดูระบบ อยู่กับพี่จิมครับยังไงก็ต้องขอบคุณเจ๊ เจ้ยชื่อเจ๊อะไรนะ เจ๊เจ้ยครับเจ้าของรถ อยู่ที่ ตำบลสองชั้นตรงนี้เองครับอำเภอกระสังบุรีรัมย์ โอ้ โอ้ แล้วจอนี้จะดูยังไงอ่ะ มีปุ่มใช่ไหม
ครับ
มาแล้วครับ โอ้ นี่คืออันนี้เป็นอะไรพี่
อันนี้ส่องเข้าข้างบนมันติดไอ้นั่นอยู่
อ๋อส่องข้าวส่องข้าวส่องข้าวอ๋อ
เวลานั้นมันต้องกลาง
อันนี้ข้าง
ข้าง
นะอันนี้นี่ท่อส่งข้าว
ครับ
สามารถดูว่าข้าวเต็มแล้ว ไอ้ตัวนี้คือแท่นเครื่องใช่ไหมยังไง
อันนี้คือสายพานตู้
สายพานตู้โอ
ครับ
้
สายพานตู้
สุดยอดครับ ตรงนี้ก็คือ วัดรอบ ความร้อน รอบเครื่อง
ครับ
แล้วก็น้ำมันด้วยเปล่า
ความร้อน อันนี้ไฟชาร์จ
ไฟชาร์จ
อันนี้รอบเครื่อง
อ๋อครับผมอยู่ ระบบ control ก็เดินหน้าถอยหลังตัวนี้เนาะ
ครับ
อ๋อ นี่คือ รถของ บอยเจริญการช่างครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ระบบไฟก็ ตรงไหนอ่ะ
นี่ครับระบบไฟอยู่ตรงนี้
อ๋อระบบไฟก็ควบคุมด้านหน้าครับ โอ้สวยสวยสวยและแอร์เป็นไงทำงานไหมนี่แอร์ เปิดปุ๊บ ทำงานแล้ว โอ้เย็นเลยนะ
เย็นแอร์เย็นจัด
สบายมากเลยอ่ะ ชอบ ทุกวันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับระบบ รถเกี่ยวของเมืองไทยนี่ต้องการคนมาพัฒนา ให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือดูรักษาเรื่องสุขภาพเนาะ ฝุ่นอะไรไม่เข้า แล้วก็เย็น สวยสวยสวยเดี๋ยวลงฟังเสียงข้างล่างก่อน เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียง โอ้ครับผม ดูครับ สวยงามครับสวยงาม บอยเจริญการช่างครับ นี่คือ นวัตกรรมใหม่ของรถเกี่ยวข้าวเมืองไทยครับ นี่อะไรพี่ อันนี้หวอเหรอ มีหวอด้วยเอา โอ้โห สุดยอด <laughs> เจ๋วเลยครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลัง J1 ครับเครื่อง J1 โอ้สวยครับ งามงามครับเสียงโบหวานๆแล้วครับ นี่คือระบบ